สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว KANITTA KRUEASAY คณะนิติศาสตร์ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ชั้นปีที่สามค่ะ วันนี้จะมาปิดตาท่องประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สาม เพื่อประโยชน์ในการเสนอคำฟ้อง อนุหนึ่ง ในกรณีที่มูลคดีเกิดขึ้นในเรือไทยหรืออากาศยานไทยที่อยู่นอกราชอาณาจักร ให้ศาลแพ่งเป็นศาลที่มีเขตอำนาจ อนุสอง ในกรณีที่จำเลยไม่มีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักร อนุก ถ้าจำเลยเคยมีภูมิลำเนาอยู่ ณ ที่ใดในราชอาณาจักรภายในกำหนดสองปีก่อนวันที่จะมีการการเสนอคำฟ้อง ให้ถือว่าที่นั่นเป็นภูมิลำเนาของจำเลย อนุข ถ้าจำเลยประกอบหรือเคยประกอบกิจการทั้งหมด หรือแต่บางส่วนในราชอาณาจักรไทย ไม่ว่าโดยตนเองหรือตัวแทน หรือโดยมีบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นผู้ติดต่อในการประกอบกิจการนั้นในเขตราชในเขตราชอาณาจักร ให้ถือว่าสถานที่ที่ใช้หรือเคยใช้ประกอบกิจการหรือติดต่อดังกล่าว หรือสถานที่อันเป็นถิ่นที่อยู่ของตัวแทนหรือผู้ที่ติดต่อในวันที่มีการเสนอคำฟ้องหรือภายในกำหนดสองปีก่อนนั้นเป็นภูมิลำเนาของจำเลย มาตรา สี่ วางหลักไว้ว่า เว้นแต่จะมีบทบัญญัติเป็นอย่างอื่น อนุหนึ่ง คำฟ้องให้เสนอต่อศาลที่จำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาล หรือต่อศาลที่มูลคดีเกิดขึ้นในเขตศาล ไม่ว่าจำเลยจะมีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักรหรือไม่ อนุสอง คำร้องขอให้เสนอต่อศาลที่มูลคดีเกิดขึ้นในเขตศาล หรือต่อศาลที่ผู้ร้องมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาล มาตราสี่ มาตราสี่ทวิ วางหลักไว้ว่า คำฟ้องอันเกี่ยวด้วยอสังหาริมทรัพย์หรือสิทธิหรือประโยชน์อันเกี่ยวด้วยอสังหาริมทรัพย์ ให้เสนอต่อศาลที่อสังหาริมทรัพย์นั้นตั้งอยู่ในเขตศาล ไม่ว่าจำเลยจะมีภูมิลำเนาอยู่ในในราชอาณาจักรหรือไม่ หรือต่อศาลที่จำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาล มาตราสี่ตรีวางหลักไว้ว่า คำฟ้องอื่นนอกจากที่บัญญัติไว้ในมาตราสี่ทวิ ซึ่งจำเลยมิได้มีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักร และมูลคดีมิได้เกิดในราชอาณาจักร ถ้าโจทก์เป็นผู้มีสัญชาติไทยหรือมีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักร ให้เสนอต่อศาลแพ่งหรือต่อศาลที่โจทก์มีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักร วรรคสอง คำฟ้องตามวรรคหนึ่ง ถ้าจำเลยมีทรัพย์สินที่อาจถูกบังคับคดีได้อยู่ในราชอาณาจักรไม่ว่าจะเป็นชั่วคราวหรือถาวร โจทก์จะเสนอคำฟ้องต่อศาลที่ทรัพย์สินนั้นอยู่ในราชอยู่ในเขตศาลก็ได้ มาตราห้าวางหลักไว้ว่า คำฟ้องหรือคำร้องขอซึ่งเสนอซึ่งอาจเสนอต่อศาลได้สองศาลหรือกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นเพราะภูมิลำเนาของบุคคลก็ดี หรือเพราะที่ตั้งของทรัพย์สินก็ดี เพราะสถานที่เกิดมูลคดีก็ดี หรือเพราะมีข้อหาหลายคดีก็ดี ถ้ามูลคดี ถ้ามูลความแห่งคดีเกี่ยวข้องกัน โจทก์หรือผู้ร้องจะเสนอคำฟ้องต่อหรือจะเสนอคำฟ้องหรือคำร้องขอต่อศาลใดศาลหนึ่งเช่นว่านั้นก็ได้ มาตรา เจ็ด วางหลักไว้ว่า บทบัญญัติในมาตรา สี่ มาตรา สี่ ทวิ มาตรา สี่ ตรี มาตรา สี่ จัตวา มาตรา สี่ เบญ มาตรา สี่ ฉ มาตรา ห้า มาตรา หก และมาตรา หกทับหนึ่ง ต้องอยู่ภายใต้บังคับแห่งแห่งบทบัญญัติดังต่อไปนี้ อนุ หนึ่ง คำฟ้องหรือคำร้องขอที่เสนอภายหลังอันเกี่ยวเนื่องกับคดีที่ค้างพิจารณาอยู่ในศาลใด ให้เสนอต่อศาลนั้น อนุ สอง คำฟ้องหรือคำร้องขอที่เสนออันเกี่ยวเนื่องกับการบังคับคดีตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล ซึ่งคำฟ้องหรือคำร้องขอนั้นจำต้องมีคำวินิจฉัยของศาลก่อนที่ก่อนที่การบังคับคดีจะได้ดำเนินไปโดยครบถ้วนสมบูรณ์ทำสมบูรณ์และถูกต้องนั้น ให้เสนอต่อศาลที่กำหนดไว้ในมาตรา สองเจ็ดหนึ่ง อนุ สาม คำร้องคำร้องตามมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถ้าได้เสนอคำฟ้องหรือคำร้องขอต่อศาลใดแล้ว ให้เสนอต่อศาลนั้นในกรณีที่ยังในกรณีที่ยังไม่ได้เสนอคำฟ้องหรือคำร้องขอต่อศาลใด ถ้าพยานหลักฐานซึ่งจะเรียกมาสืบหรือบุคคลหรือทรัพย์หรือสถานที่ที่จะต้องตรวจอยู่ในเขตศาลใด ให้เสนอต่อศาลนั้น